NISSAN ALMERA NISSAN ALMERA
สวัสดีค่ะ เซลโบ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดค่ะ และที่นี่นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร และวันนี้เช่นเคยนะคะ โบก็มีรถอีโคคาร์ดีๆ สวยๆ เข้าใหม่มาเสนอแก่แฟนเพจทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนนั้นมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สุดยอดอีโคคาร์แห่งยุค มีชุดแต่งรอบคัน และที่สำคัญถูกมาก อีโคคาร์เข้าใหม่วันนี้คือ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ค่ะ และคันนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง อี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที คันนี้ราคาเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์ ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว ฟรีค่าประกันภัย ค่าจัด ค่าโอน และมีรับประกันหลังการขายนะคะ รถไม่มีคว่ำ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษผ่อนเพียง สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่มองหารถอีโคคาร์ปีใหม่ งวดถูกสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สนใจติดต่อจับจองเป็นเจ้าของอีโคคาร์สวยๆ สภาพนางฟ้าคันนี้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ แฟนเพจของเราเลยนะคะ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และช่องทาง YouTube Channel นะคะ โบนำเสนอรีวิวรถเข้าใหม่สวยๆ อีกหลายๆ คันนะคะ ช่องทาง YouTube Channel ของเราคือ รถยนต์มือสองศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับโบและอีโคคาร์สวยๆ คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ